เช้านี้นะคะ คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศภายในบ้านของคุณครู ซึ่งมีน้องมาดีกับมารวยนะคะ เธอก็นอนชมบรรยากาศไปกับคุณครูด้วย คุณครูจะขอต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องการเก็บมะม่วงมาทำเมนูอร่อยๆกันนะคะ เชิญชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่บ้านนะคะ ก็จะมีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งแล้วนะคะ คุณครูก็จะมานำเสนอวิธีการแช่อิ่มมะม่วงสดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ทำความสะอาดมะม่วงให้สะอาดแล้วเราก็มาเริ่มปอกกันนะคะ มะม่วงของคุณครูนี่เป็นมะม่วงแก้วนะคะ ซึ่งเป็นมะม่วงโบราณที่กำลังจะถูกลืม คุณครูก็ยังเหลืออยู่หนึ่งต้นนะคะ ออกผลได้พอสมควรค่ะ ก็ไม่มาก ตอนนี้คุณครูก็ได้ประมาณนี้ก็เลยเอามาทำเมนูอร่อยๆค่ะ ผลใหญ่มาก นี่ เป็นมะม่วงแก้วนะคะ เราปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาทำความสะอาดค่ะ เราก็จะล้างให้สะอาดหมดยางมะม่วงค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะผ่ามะม่วงเป็นชิ้นๆนะคะ ค่ะ ก็ลักษณะนี้ค่ะ คุณครูก็ทำตามความถนัดนะคะ อันนี้เราก็ฝานเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆ
เมื่อเราผ่าเสร็จเรียบร้อย
นะคะ
เราก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ
เอาชิ้นพอคำก็จะได้ประมาณนี้เนี่ย
ค่ะ
ชิ้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอหั่นไปก่อนนะ
ค่ะ เราก็จะมาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ล้างมะม่วงที่เราหั่นให้สะอาดค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณครูก็จะไปต้มน้ำเชื่อม โดยใช้น้ำตาลทราย หนึ่งกิโลค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณครูก็จะใช้น้ำปูนใสใส่ลงไปแช่ให้มิดเลยนะคะ ค่ะ คุณครูก็จะผสมเกลือป่นลงไปด้วยนะคะ คลุกเคล้าให้เกลือละลาย แล้วเราก็จะแช่น้ำปูนใสอีกประมาณหนึ่งนะคะ
รู้กินรู้อยู่เหลือเกินนะคะ
อืม
เราใช้เวลาแช่ มะม่วงลงไปในน้ำปูนใสพร้อมกับเกลือประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้ ครบเวลาแล้วนะคะ
เมื่อเราได้เวลาในการแช่น้ำปูนใสเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอากลับมาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ล้างให้สะอาด
ค่ะตอนนี้เราก็ ล้างมะม่วงที่เราแช่น้ำปูนใสใส่เกลือเอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราแช่ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมขวดโหลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำความสะอาดไว้ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาบรรจุมะม่วงพร้อมๆกันก็จะได้มะม่วงประมาณนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ คือน้ำเชื่อมนะคะ ที่คุณครูใช้น้ำตาลหนึ่งกิโลต้มจนเดือดนะคะ แล้วก็พักเอาไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะเอามาใส่ลงไปในโหลมะม่วงที่เรา ล้างสะอาด แล้วก็บรรจุใส่ในโหลเรียบร้อยค่ะ เราใส่ให้มิดเลยนะคะ ตอนนี้คุณครูก็ต้ม ค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะเนี่ย มะม่วงสดแช่อิ่มของคุณครูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราใส่น้ำเชื่อมเอาไว้ วันนี้วันที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยววันต่อมาเราก็จะมา อุ่นน้ำเชื่อมใหม่ ตอนนี้
วันนี้เป็นวันที่สองนะคะ คุณครูก็จะเทน้ำเชื่อมออกจากโถที่แช่มะม่วงไว้ไปต้มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้มให้เดือด แล้วก็ปล่อยให้เย็น ก็เอาลงมาบรรจุใส่ขวดโหลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
วันนี้ก็ครบสามวันนะคะ คุณครูจะมาทดสอบดูนะคะว่ามะม่วงแก้วสดแช่อิ่มนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะค่ะ เรามาทดสอบกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ คุณครูก็จะลองลองเอาขึ้นมานะคะ น้ำเชื่อมก็จะงวดลงนี่ค่ะ นี่ เอามาลองลองทดลองทานดูนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนี่นี่ ชิ้นสวยมากเลย ค่ะ ลองลองดู หอมนะคะ หอมมากเลย หอมมากเลยนะคะ โอเค แล้วก็มาลองทานด้วยกันเลย อันนี้ นี่ มะม่วงสด กรอบ
ออกเปรี้ยวหวานค่ะ กำลังน่าทานมากเลย ถ้าเราไม่ชอบทานพริกเกลือนะคะ เราสามารถทานเปล่าๆได้เลยนะคะเนี่ย อืม เปรี้ยว หวาน กลมกล่อม อร่อยค่ะ กรอบด้วย
사람들은 벌써 겨울에 가 있고
เราทำง่ายๆ ไม่ยากเลยนะคะ นี่ค่ะ ทานแล้วเพลิน เพื่อนๆ เราสามารถเก็บเอาไว้ทานได้นานมากเลยนะคะ โดยเราก็จะเอาน้ำเชื่อมของเราเนี่ยเอาไปอุ่นบ้างนะคะ แล้วก็ให้เย็นแล้วก็เอามาแช่ต่อ เพราะฉะนั้นมะม่วงแช่อิ่มของคุณครูนั้น สิบคะแนนเต็มค่ะ สิบคะแนนเต็ม confirm อร่อย